สวัสดีจ้า ลิงกี้ ลิงกี้กับซันนี่ หนูเป็นนกผู้หญิงนะจ๊ะ หนูเป็นนกตัวเมียจ้า ลิงกี้ ลิงกี้เล่นอะไรอยู่ในบ้านตัวเองเหรอ จะนอนกลางวันเหรอลิงกี้ ลิงกี้ไม่ออกมาเต้นแล้วใช่ไหม ออกมาเต้นข้างนอกไหม ติ๊ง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 อ่ะไม่เต้นเลย รอให้ยายเคาะอ่ะจ้า โชว์บ้านหน่อยจ้า จ้า โชว์บ้านหน่อยอะคุยหน่อยสิ คุยหน่อยเร็ว บ้านหน้าต่างพังหมดแล้วเนี่ย อืมพ่อหนูสองตัวใช่ไหม หนูแทะบ้านใช่ไหม จ้า ใช่ไหม จ้า เอาบอกหน่อยเร็วหวยออกตัวไหน วันนี้วันที่สิบหกจ้า หวยออกตัวไหนจ้า เอาบอกเลขหน่อยจ้า บอกแนวทางหน่อยจ้า เท่าไหร่นะเก้าเก้าเหรอ ใช่เหรอซันนี่ อ๋อ ลิงกี้ ลิงกี้บอกหวยหน่อยเร็ว ลิงกี้บอกหน่อยจ้า หวยออกตัวไหนลิงกี้ ลิงกี้บอกหน่อยเร็ว ลิงกี้ ลิงกี้บอกหน่อยจ้า หวยออกตัวไหนจ้าลิงกี้ เอาบอกหน่อยจ้า ไม่คุยแล้วเหรอ คุยไหม คุยไหมเนี่ย บ้านของใครเนี่ย คุยไหม คุยไหม สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ ลิงกี้ เนี่ย ตัวนี้ลิงกี้จ้า ตัวนั้นซันนี่ ลิงกี้ ลิงกี้ก็เป็นผู้หญิงนะคะ จ้า ลิงกี้เป็นผู้หญิง เอาบอกหวยหน่อยจ้า หวยออกตัวไหน เอาไม่บอกเลย เท่าไหร่นะ หวยออกตัวไหนนะ ออกตัวไหนนะลิงกี้ บอกหน่อยเร็ว หวยออกตัวไหน บอกหน่อยเร็ว หวยออกตัวไหน อ่าเจ๊เอ๋เผามาทางนี้ไหม โผล่มาทางนี้ไหมเอ้ยเจ๊เอ๋ออกมาทางนี้เหรอจ๊ะ เอ๋ ทางนี้ใช่ไหมเอ๋ บ้านโมเดิร์นจ้ะ บ้านโมเดิร์นมากเลยจ้ะ สามารถเปิดหน้าต่างออกทางหลังคา จ้า บ้านโมเดิร์นมากจ้ะ เอ๋บ้านโมเดิร์นจ้ะ บ้านโมเดิร์น ตาเอ๋ ว่าไง บ้านโมเดิร์นใช่ไหม บินไปไหนกัน เอ๊ะ เอ๊ะ บ้านโมเดิร์นมากเลยครับท่าน ทรงนี้ท่านได้แต่ใดมาบ้านโมเดิร์นมากเลย <laughs> เอ้ยเอาเข้ามาเข้ามาเข้ามา อ่ะอาจจะปิดบ้านโมเดิร์นแล้วจ้ะอ่ะเข้ามาเข้ามาจะปิดบ้านโมเดิร์นแล้วโอเค ปิดบ้านโมเดิร์นแล้วจ้ะ อ่ะคุยอะไรกัน เอาบอกหน่อยเร็ว ตัวไหนนะ เก้าเก้าเหรอ อ๋อเก้าเก้าโอเคเก้าเก้า เก้าเก้า ถ้าไม่ถูกนี่เดี๋ยวจับปิ้งนะ โอเคไหม โอเค อ่าเอาเก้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 าโอเค ถ้าไม่ถูกนี่จับปิ้งเลยนะ จับปิ้งเลยนะ เอฟ ซี เดี๋ยวยายจะพาจับนกปิ้ง ครับเก้าเก้านะ โอเค